โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยกับผมเองฮะ ปันกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะอืม วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า About Me เขาอัปเดตอะไรอีกแล้ว โอ้โห อัปเดตกันอย่างรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วทำใจกันเลยคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้นั้น About Me นั้นอัปเดต scoob มา ใครเคยดูหนัง Scooby Doo ก็น่าจะรู้จักเจ้าหมาตัวนี้นะคุณผู้ชม หมาตัวนี้มันคือ Scooby Doo นั่นเองคุณผู้ชม อืม ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ประมาณอะไรนะ สาม สามแสน เยอะมากเลยอ่ะ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า เนื่องจาก เราไม่ไหวละ อยากลองเล่นบ้าง อยากได้มันมากเลย เห็นช่องคนอื่นเขาทำกันเออ เช่นผมไปดูช่อง เอ่อ เมาคุมะมา อืม เมาคุมะอะไรนะ พี่ซินใช่ไหมชื่อซินนะ เออ ใครรู้จักก็แบบคอมเมนต์ข้างล่างคลิปเลยก็ได้นะคุณผู้ชม ผมไปดูช่องเมาคุมะมาก็คือ เจ้าตัวหมาสกูปี้เนี่ยมันบินได้แล้วก็ขี่ได้โดยฟรีๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งมันต้องแบบ อะไรหลายอย่างเลยแหละ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า ทนไม่ไหวแล้ว อันนี้บอลมีใช่ไหมเนี่ย จริงด้วย เอาบอลมีจริงด้วย โอเค แต่คราวที่แล้วที่ผมแต่ง ผมเปลี่ยน ไอ ดี อีกแล้ว เปลี่ยน ไอ ดี อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียว ซึ่งผมต้องแต่งตัวใหม่หมดทุกอย่าง โอเค ผมปรีเสียงหน่อยดีกว่า รู้สึกเสียงดังมาก เสียงดังแบบสุดๆน่ะ คุณผู้ชม โอเค อืม อืม หน้าตาเป็นหน้าตาไงดี เออ โอเค การแต่งตัวก็เหมือนเดิมทุกอย่าง นี่ หน้าตาฮอต แล้วก็เสื้อ เสื้อผมเอาเป็น เสื้อตัวนี้ก็แล้วกันนะ กางเกงเอาเป็น เกงตัวนี้ไปก่อน ชั่วคราว ตอนนี้ชั่วคราว ชั่วคราวแบบสุดๆติ่งกระดิ่งแมว ว่าผมต้องไปรีวิวเจ้าตัวนั้น โอเค ไม่ต้องใส่ปีกเขียด แล้วก็นี่กระเป๋าเสื้อ อืม แค่นี้ โอเค อืม สี สี สีตัว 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 สีครีมอย่างนี้ โอเค โอเค แล้วเราก็ออกจากบ้านกันเลยทีเดียวด่วน แล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงอีกแล้วคุณผู้ชม ซึ่งสัตว์เลี้ยงนั้นก็เหมือนเดิมทุกประการ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปทำ quest สตูบี้ดูด้วยคุณผู้ชม โอเค นี่เรามาแล้วสกูบี้ดู ผมไม่ไปเอาสัตว์เลี้ยงบ้าบอตรงนั้นหรอก ก็อ่านไป เขาบอกว่าให้ เราไปหาเจ้าตัวปลอกปลอกคอของหมานะคะ ที่ของสตูบี้ดูที่มันหายไปอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปตามหา อืม ซึ่งมันตัวซับนี่ก็ อืม คล้ายๆกันเลยนะ ทำไมมันไม่ได้เนี่ย โอเค แล้วเขาจะให้เอาให้เรา แล้วก็ให้เราไปกันเลยคุณผู้ชมขับรถไปกันเลย ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้เอาเอาลูกตัวนี้นะ ให้คุณขับไปที่แคมปิ้ง แคมปิ้งอยู่ไหนนะ โอ้ยรถความอีก โอ้ อะไรเนี่ย รถมันขับยากมากคุณผู้ชมบอกไว้เลย โอ้โห รถกว้างด้วย เดี๋ยวผมเสกรถใหม่ โอเค ตัวแคมปิ้งอยู่ตรงตรงนู้นคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปตรงแคมปิ้ง ตรงนั้นก็จะมีปลอกคออยู่ ซึ่งปลอกคอนั้นอยู่ตรงแถวๆตรงนี้แหละ นี่คุณผู้ชม ตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ ขับเข้าไป ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันก็จะติดอย่างนี้ คุณเข้าไปเลย เข้าไปเสร็จคุณจะเห็นปลอกคอตรงนี้คุณไปเก็บเลย แล้วก็ให้กลับไปที่เจ้าตัว scoob นะคุณผู้ชม ก็ขับไปหาเจ้าพี่ scoob ตื้อเนยนะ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 กำลังกลับครับกำลังกลับ โอเค รีบมาด้วยละ โอเค ก็ให้กลับไปหาสกูปี้ ตัวหมา ตัวหมาตะกี้เนี้ยนะคุณผู้ชม ตึ๊บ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  แวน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  โอเค ก็ทอล์กใหม่เลยคุณผู้ชม แล้วก็ขอบคุณนะที่หาเจอแล้ว แล้วก็จะเป็นหมาของเราเลยคุณผู้ชม แล้วเจ้าสกูปี้ก็จะเป็นเพื่อนกับเราคุณผู้ชม นี่ผมได้เจ้าตัวสกอตสกอปสกอปมาแล้ว นิวบรอนผมไม่รู้ว่าขี่ได้ไหมโอ้โหยังขี่ได้เลยเพิ่งเกิดมานี่ยังขี่ได้ ตัวหมานี่ยังขี่ได้เลยคุณผู้ชมนี่ผมชอบมากเลยนะ คือไม่ต้องใช้รถกัน เจ๊แกเป็นอะไรเนี่ยพิมพ์อะไรเนี่ยด่าใครอยู่ โอเคซึ่ง นี่ฮะแล้วก็ขี่ได้เราสามารถบินได้ด้วยคุณผู้ชม นี่บิน นี่บินได้โอ้โหชอบมากเลยนะ ชอบมากเลยโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ ชอบที่สุดเลยที่ผมมีโอ้โหชอบมากๆชอบมากๆชอบมากๆ โอ้ชอบสุดๆคุณผู้ชมครับหมาตัวนี้นี่ ถ้าใครอยาก อืมเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตั้งข้างล่างดีกว่าไหมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บายบ๊าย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 บาย